ลายพาดกลอนตอนที่สี่สิบแปด บทประพันธ์ของสิงขอน ปิงออกจากถ้ำแห่งนั้นรู้สึกหิวขึ้นมาจึงงัดเสบียงมากินไปด้วยเดินไปด้วยกลั้วคอด้วยน้ำในกระติกสนามที่ห้อยเอว ภายในรัศมีห้ากิโลเมตรไร้ร่องรอยของลายทองอย่างสิ้นเชิง ปิงออกค้นหาลายทองกระทั่งสายจัดเมื่อแน่ชัดแล้วว่าลายทองไม่อยู่บริเวณป่ารัศมีห้าถึงเจ็ดกิโลเมตรเขาจึงสันนิษฐานเป็นนัยยะในทันที อย่างแรกลายทองคงจะตกเสือลายพาดกลอนซึ่งเป็นเสือป่าจริงๆกัดตายแล้วถูกลากตัวเข้าป่าลึก อย่างหลังอาจเจอเพื่อนเสือลายพาดกลอนที่รู้ภาษากันเลยเล่นด้วยกันแล้วก็พากันเข้าไปสู่ป่าลึก ก็ดีแล้วเราจะได้กลับบ้านเสียทีเฮ้อง่ายกว่าที่คิดซะอีกนี่เรายังนึกไม่ออกเลยว่าเมื่อเข้าป่าลึกแล้วจะสลัดนางลายทองมาได้ยังไงไอ้ที่จะย่องหนีกลับนะไม่มีทางหรอกเพราะมันจำกลิ่นจำทางแม่นยังก็อะไรดี โชคช่วยเราแท้ๆเลย ที่ส่งเสือชนิดเดียวกันมารอรับเราไม่ต้องออกแรงขับไล่ไสส่งมันก็ไปของมันเองส่วนจะไปดีไปร้ายนั่นเรื่องของมันเราหมดหน้าที่หมดเวรหมดกรรมแล้วจริงๆโชคดีเถอะนะนางลายทอง กล่าวจบเขาก็เดินกลับทางเดิมกลับต้องใจหายวาบเพราะหวนนึกถึงเมื่อหลายเดือนก่อนภาพของลูกเสือลายพาดกลอนสองตัวตะเกียกตะกายลงจากถ้ำมาหาเขาและมอยผู้เป็นลงอีกตัวมาไม่ถึงขาดใจตายห่างจากเขาแค่ไม่กี่เมตร ลายทองซึ่งแข็งแรงกว่าตะกายมาถึงเขาจนได้มันหิวจัดจึงเลียมือและก็ดูดมือเขาไม่ยอมปล่อยร้องเสียงงึมงำตลอดเวลาราวกับทารกหิวนมจัด จากนั้นเขาก็ฟูมฟักเลี้ยงดูมันด้วยนมผงไม่ผิดเลี้ยงทารกซึ่งฝรั่งเจมผู้รักสัตว์ได้แนะนำถึงวิธีเลี้ยงลูกเสือที่ถูกต้องแก่เขา เขาได้ความรู้จากฝรั่งเจมเลี้ยงดูลายทองด้วยความรักความเมตตาจนมันโตวันโตคืนราวกับลูกโป่งถูกเป่า ที่สำคัญมันแสนรู้อย่างน่าพิศวง มันสร้างวีรกรรมช่วยคนมานับไม่ถ้วนครั้งสุดท้ายมันช่วยชีวิตมอยให้รอดพ้นจากการถูกจงอางฉก ชาวบ้านที่ติดค้างบุญคุณกับมันต่างพากันมาขอร้องไม่ให้ปิงนำมันไปปล่อยป่าแต่เขาไม่ยอมถือว่าสมบัติป่าต้องอยู่กับป่าเท่านั้น ปิงแอบเห็นมอยน้ำตาคลอหน่วยเมื่อเขาพาลายทองออกจากบ้านตอนเช้าตรู่วันวานเช่นเดียวกับชบาซึ่งกอดมันเป็นครั้งสุดท้ายน้ำตาร่วงเช่นกัน เขายังคงยืนยันในหลักการเดิมคือสมบัติป่าจะต้องอยู่คู่กับป่าเท่านั้นจะอยู่ในบ้านไม่ได้ ชายหนุ่มเดินอย่างเลื่อนลอยกลับเอาเข้าจริงๆเขาเองก็แทบกลั้นน้ำตาไม่อยู่เช่นเดียวกันเพราะหลายเดือนมานี้เขามีลายทองเป็นเงาไม่ว่าจะไปทางไหนมันเป็นต้องเพ่นตามต่อไปนี้จะไร้เงาของมันแล้ว ปิงกระพริบตาถี่ยิบเพราะตาพร่ามัวกลับต้องหยุดกึกเมื่อพื้นดินข้างทางเดินข้างหน้าห่างไปเพียงวาเศษๆมีร่างร่างหนึ่งนอนคว่ำหน้าอยู่ ผู้หญิงนี่ว่ามันนอนที่นี่ทำไมหลุดปากออกมาพร้อมทั้งผวาเข้าไปจับร่างนั้นให้หงายขึ้นเอ๊ะหน้าแบบนี้เราเคยเห็นในเหมืองนี่ว่าลูกสาวใครกันเนี่ย ปิงเขย่าตัวหญิงสาวแต่ก็ต้องรีบเงี่ยหูฟังเพราะได้ยินเสียงคนรีบรุดมาไวเท่าความคิดเขาอุ้มร่างของหญิงสาวรุ่นคนนั้นแวบเข้าข้างทางซุกตัวอยู่ในพุ่มไม้ เดี๋ยวเดียวเท่านั้นผู้ชายสี่คนเดินราวกับควายหายก็ปรากฏตัวขึ้นเฮ้ยมันน่าจะหนีมาเส้นทางนี้นี่ว่าทำไมไม่เห็นร่องรอยแม่งเลย คนนำหน้าว่าเสียงดัง คนท้ายสุดโต้ตอบเสียงคีเดียวกันจะยังไงนะยายเราจะต้องตามหามันให้เจอไม่อย่างนั้นนายใหญ่เอาเราตายแน่ๆดูโน่นสิไอ้นั้นมึงทำอีท่าไหนวะอีห่านั่นถึงหนีออกมาได้กูละงงจริง กูไม่หลับไปไงแม่งเมื่อคืนเฝ้ามันจนตีสองก็เลยง่วงนอนลุงนี่เสพมาสิก็ดีมันจะได้ไม่ไปไหนแบบโบราณว่าร้อยก้นไว้ใช้งาน นันว่าเสียงดังก้มหน้าก้มตาเดินตามพรรคพวกต่อไป ปิงรู้ได้ทันทีว่าคนของนายสุรินทร์จับเด็กสาวในเหมืองสินพนาจะมาเรียงคิวหรือไม่ก็ป้อนให้นายสุรินทร์เขาจึงรีบแก้ไขให้สาวรุ่นหน้าตาดีจนรู้สึกตัวหล่อนผวาออกห่างโอ๊ยอย่าเข้ามานะน้องพี่ไม่ได้เป็นคนร้ายหรอก หล่อนถอยหลังโกรธโกรธตาเบิกโพลงใบหน้าซีดขาวราวกระดาษกระทั่งถอยไปติดจอมปลวกอย่าทำอะไรฉันฉันกลัวแล้วน้องฟังพี่พูดก่อนพี่ชื่อปิงชื่อปิงสาวรุ่นกระพริบตาถี่ยิบพร้อมทั้งจ้องหน้าเขาเขม็งใช่น้องทำงานในออฟฟิศเหมืองแร่สินพนาใช่ไหมล่ะใช่พี่ปิงนี่เองจอยนึกออกแล้วอ๋อน้องชื่อจอยใช่ค่ะจอยเป็นลูกพ่อหนานเมือง อ๋อแล้วไปไงมาไงกันล่ะเนี่ย เดี๋ยวก่อนเมื่อตอนที่พี่พบน้องนอนหมดสติข้างทางโน่นพอดีมีผู้ชายสี่คนออกตามหาคนที่ชื่อใหญ่คนหนึ่งกับชื่อนั้นอีกสองคนไม่รู้พี่ดูดูแล้วพวกมันจะต้องคิดร้ายกับน้องแน่ๆพี่ก็เลยอุ้มมาที่พุ่มไม้นี่ จอยหน้าเสียใช่แล้วไอ้ใหญ่ไอ้นั้นไอ้หอมไอ้แก้วมันเป็นสมุนของนายสุเรนมันจับจอยมาขังที่นี่ตั้งแต่วันวานค่ะเอ๊ะจับมาขังไว้ทำไม จอยก็ไม่รู้แล้วมันทำอะไรไหมไม่มันจับมาขังไว้เฉยๆแต่ก็นั่นแหละนะมันคงไม่เอามาทำยาหรอกคงจะข่มขืนจอยแน่ๆจอยเลยหนีออกมาตอนที่ไอ้นั้นหลับเดินตั้งไกลหิวก็หิวร้อนก็ร้อนเลยหน้ามืดหมดสติไม่รู้ตัว แล้วหนานเหมืองว่ายังไงจอยไม่พบพ่อเลยค่ะตั้งแต่ถูกขังอยู่ที่นี่บ้าเรื่องมันชักจะยังไงซะแล้วตอนนี้หิวไหมหิวสิหิวจนไม่มีแรงเดิน ปิงควักเสบียงกลางที่ติดตัวมาส่งให้สาวรุ่นหล่อนรับไปกินทันทีเขาส่งกระติกน้ำให้อีกเดี๋ยวเดียวเท่านั้นหล่อนก็อิ่มเพราะหิวจัดกินได้ไม่มาก เอาละพักผ่อนสักครู่เดี๋ยวเรากลับกันพี่จะส่งน้องที่ปากทางเข้าเหมืองจากนั้นเราก็แยกทางกันส่วนพี่กลับบ้านพี่พี่ปิงไม่เข้าไปพบคุณอ้อเลยคะไม่หรอกพี่ปิงทะเลาะกับคุณอ้อใช่ไหมอืมอย่าพูดถึงอีกเลยเราหันหลังให้กันแล้วละทุกสิ่งทุกอย่างจบสิ้นกันแค่นี้ จอยอาสาเป็นกาวใจให้เองพี่ปิงมีบุญคุณกับจอยนะจอยต้องทำให้สำเร็จ ปิงโบกมืออย่าเลยเรื่องของพี่มันจบไปแล้วว่าแต่เรื่องของจอยเถอะพี่ว่ามันจะต้องมีอะไรซับซ้อนไปกว่านั้นเพราะถ้าพวกมันจับมาเพื่อข่มขืนน่ะป่านนี้มันทำแล้วไม่ปล่อยให้ลอยนวลอย่างนี้หรอกงั้นพวกมันจับจอยมาทำไมคะ เอางี้ประเดี๋ยวกลับถึงเหมืองถามพี่หนานเมืองดูน้องจะได้คำตอบเองแหละ สาวรุ่นไม่เอ่ยอะไรอีกนิ่งงันกระพริบตาถี่ยิบ จากนั้นปิงก็พาจอยกลับบ้านโดยเดินลัดป่าไม่ยอมเดินตามทางคนเดินกลัวจะจ้าเอ๋กับพวกนั้นอีก สองชั่วโมงต่อมาทั้งสองก็บรรลุปากทางเข้าเหมืองปิงส่งจอยเพียงแค่นั้นเขาไม่ยอมเข้าเหมืองแม้สาวรุ่นจะรบเร้าสักเพียงใดก็ตามยืนกรานเช่นเดิมและก็เดินผละไปในที่สุด เอกสารทุกอย่างพร้อมพรึบ ผู้ที่จะต้องเซ็นมอบและเซ็นโอนครั้งนี้คือนายทองแดงเซ็นมอบและเซ็นโอนให้นายสุรินทร์โดยมีนางสาวรติบดีเป็นพยานนายสุรัตน์เป็นพยาน พยานคนสำคัญแค่สองคนก็ถูกต้องตามกฎหมายแล้ว ทันทีที่นายทองแดงเซ็นเสร็จสิ้นลงกิจการเหมืองแร่แห่งนี้ก็ตกเป็นของนายสุรินทร์ทันทีโดยถูกต้องตามกฎหมายซึ่งมีรายละเอียดมากมายฝ่ายกฎหมายของนายสุรินทร์เตรียมมาพร้อมสรรพ เท่านั้นยังไม่พอฝ่ายของนายสุรินทร์ยังเตรียมถ่ายรูปภาพไว้เป็นหลักฐานอีกด้วยเพื่อกันว่าจะเป็นการเซ็นปลอม คุณพร้อมจะเซ็นหรือยังทองแดงสุรินทร์ถามเสียงกระหึ่ม พ่อเลี้ยงทองแดงพยักหน้าแทนคำตอบหันไปสบตารติบดีนิดหนึ่งซึ่งผู้เป็นลูกสาวไม่ได้คัดค้านใดๆทั้งสิ้นเนื่องจากปรึกษากันมาดิบดีแล้วกระทั่งปลงเสียแล้วอะไรจะเกิดก็ให้มันเกิด ทองแดงจับปากกาเซ็นลงไปทุกที่ที่มีการตั้งแท่นชื่อของเขาซึ่งก็นับเป็นสิบชื่อแม้แต่ใบเบิกเงินจากธนาคารนับสิบสิบล้านใบมอบฉันทะต่างๆหลายชนิดซึ่งถ้าชื่อสุดท้ายสิ้นสุดลง เขาก็เหลือแต่ตัวจริงๆและในที่สุดพ่อเลี้ยงทองแดงก็เซ็นชื่อสุดท้ายโดยสุรัตน์เปิดให้เซ็นจากนั้นรัติบดีเซ็นเป็นพยานทุกที่จนหมดสิ้นสุรัตน์เซ็นอีกทุกอย่างสมบูรณ์แบบครบถ้วน คุณต้องทำตามสัญญานาสุรินทร์พ่อเลี้ยงทองแดงทวงทันทีแน่นอนผมไม่ฆ่าพ่อเลี้ยงกับคุณอ้ออยู่แล้วส่วนผมจะทำยังไงน่ะไม่อยู่ในสัญญาพนิดาหายไปไหนเนี่ยสุรินทร์หัวเราะฮือฮือไปเมืองผีเมื่อเช้าตรู่แล้วไม่ได้กลิ่นเนื้อย่างบ้างหรือไง แกฆ่าหล่อนทำไมไม่ได้อยู่ในสัญญานี่อีกอย่างหมดความจำเป็นเก็บไว้เป็นเสี้ยนหนามทำไมเล่า จากนั้นสองพ่อลูกก็ถูกนำไปขังไว้ในห้องตามเดิมตรวจก็ยังติดขาอยู่เช่นเดียวกัน สุรินทร์และสุรัตน์สองพ่อลูกเปิดบรันดีราคาแพงฉลองกันทันทีโดยมีสมุนคอยเสิร์ฟกับแกล้ม เฮ้อไม่นึกว่าทุกอย่างมันจะจบลงง่ายๆอย่างนี้เลยป้าป๋าคิดตลอดเวลาว่างานนี้มันจะไม่สำเร็จง่ายๆแต่ผมกลับคิดว่าไม่ยากเลยเพียงแต่ตอนนั้นหวั่นวิตกว่าไอ้ปิงจะมาช่วยแต่ตอนหลังมันปีนเกลียวกันแล้วก็หวานคอแรงเราตกลงป้าป๋าจะเอายังไงต่อลูกหมายถึงอะไรเล่าก็สองพ่อลูกนั่นนะสิครับ แล้วแต่สิตอนแรกว่าจะหล่อแม่นั่นแต่ตอนนี้ไม่แล้วล่ะจะนอนเอาแรงพรุ่งนี้ป้าป๋าจะเข้าไปจัดการทุกอย่างแล้วลูกสาวหนานเมืองล่ะสี่คนนั้นจะกลับมาหรือยังยังครับนายบ้าผู้หญิงคนเดียวปล่อยให้หนีไปได้แบบนี้มันน่าเขกบาลเท่าอายุไอ้พวกนี้ซะเหลือเกิน ป้าป๋าไม่ต้องกังวลไปหรอกไอ้สี่คนน่ะตามเจอเองครับว่าแต่ป้าป๋าไม่ยุ่งคุณอ้อจริงๆนะไม่ลูกจัดการเหอะไอ้ทองแดงด้วยนะ ขอบคุณมากครับคืนนี้ผมจะจัดการเอาด้ายเข้าก้นเข็มซะก่อนจากนั้นก็จะจี่กระโดกมันทั้งสองให้สิ้นซาก อนุมัติว่าสุรินทร์บอกเสียงกระหึ่มและก็หัวเราะร่วนรับเสียงหัวเราะผู้เป็นลูกชาย จากนั้นทั้งสองก็ดื่มกินกันไปหัวเราะเสียงดังสลับกันไปเพราะเป็นผู้ชนะโดยเด็ดขาดแล้วนั่นเอง ในที่สุดใหญ่กับพวกที่ออกค้นหาคนหายก็กลับมาเมื่อตะวันรอน ว่าไงพบไหมวะนายสุรินทร์ถามเสียงดังเพราะเมามากแต่ไม่มีอาการให้เห็นสุรัตน์เสียอีกที่เมางอกแงก ไม่พบจริงๆครับนายยายบอกเสียงอ่อยๆบัดซบผู้หญิงคนเดียวทำไมปล่อยให้หนีไปได้วะมันน่ายิงกระบาลไอ้คนเฝ้านัก นันสะดุ้งเฮือกก้มหน้านิ่งบอกเสียงอ่อยๆเช่นเดียวกันผมผิดไปแล้วนายสุรัตน์เข้าขวางป้าป๋ามันยอมรับผิดแล้วจะเอาอะไรกับมันอีกเล่าผมว่านะก็อีกแค่ผู้หญิงคนเดียวไม่เป็นปัญหาหรอกป่านนี้โดนเสือขบขมองตายกลางป่าแล้วเมื่อคืนตอนใกล้โล่งได้ยินเสียงเสือร้องด้วยไม่รอดแล้วละเชื่อผมเถอะ งั้นแกสี่คนไปให้ไกลเลยคืนได้เห็นหน้ามันอดไม่ได้วะ ทั้งสี่รีบเพ่นออกไปจากที่แห่งนั้น จากนั้นนายสุรินทร์ก็รีบกลับห้องนอนซึ่งอยู่อีกหลังหนึ่งก่อนไปยื่นมือมาตบไหล่บุตรชายหัวแก้วหัวแหวนเต็มที่นะลูกชกเผื่อป้าป๋าด้วยครับผมไปส่งป้าป๋าไหมไม่ต้องแค่นี้เองเฮ้ยพวกนั้นดูแลบริเวณนี้ให้ดีนะคุณสุรัตน์เขาจะมีความสุขพวกแกคอยอารักขาด้วย วางใจเถอะนายพวกผมอารักขาเต็มที่อยู่แล้ว นายสุรินทร์เดินออกไปสมุนคนหนึ่งรีบเข้ามากระซิบสุรัตน์ ล่อแล้วเผาใช่ไหมครับคุณสุรัตน์บอกผมตามตรงเถอะเออ งั้นก่อนจะเผาพวกผมขอล้างชาม ได้พวกแกเฝ้าข้างนอกให้ดีนะอย่าให้ใครมารุ่มร่ามได้ วางใจเถอะคุณสุรัตน์เอาอย่างล่ะตอนนี้ตะวันลงรูแล้วกำลังเหมาะเชียวครับเออเปิดประตูเร็ว เท่านั้นเองเลี้ยวล้อทั้งสามก็เพ่นไปเปิดประตูพบสองพ่อลูกกำลังนั่งสมาธิอย่างสงบสุรัตน์เข้าไปแล้วก็พูดเสียงกร้าว คุณอ้อจะให้ผมดีๆหรือจะให้ผมใช้กำลังข่มขืนบอกก่อนถ้าเอออด้วยจะไม่เจ็บแถมมีความสุขด้วยถ้าขัดขืนเจ็บนะ ฉันเอาด้วยรติบดีรีบบอกดีพ่อเลี้ยงล่ะว่ายังไง ไม่ว่าอะไรสุดแท้แต่เธอก็แล้วกันงั้นผมจะพาคุณอ้อไปห้องผมขืนทำอะไรตรงเนี้ยผมคงกระดากต่อพ่อเลี้ยงแน่ๆมาไปด้วยกัน ตรงเข้าใช้สองมือสอดใต้รักแร้ด้านหลังมือทั้งสองของเขาจับอกทั้งสองข้างของรัตบดีเต็มไม้เต็มมือทันทีหล่อนไม่ขัดขืนดิ้นรนใดๆทั้งสิ้นจะทำอะไรให้ทำตามอำเภอใจ พ่อเลี้ยงทองแดงเองก็นิ่งงันไม่ห้ามปรามหรือขอร้องใดๆทั้งสิ้นกับสุรัตน์ทั้งทั้งที่กำลังลากลูกสาวแสนรักไปข่มขืนต่อหน้าต่อตา รติบดีเองก็นิ่งงันไม่กระตกกระตากใดๆทั้งสิ้นมันจะขยุ่มขยำ ตรงไหน รูปสิ่งสงวนใดๆก็โอนอ่อนผ่อนตามทั้งนั้นมันกระชากลากถูก็ตามไปแต่โดยดี ก่อนจะออกจากประตูผู้เป็นบิดาเอ่ยขึ้นเบาๆทำใจให้สบายนะลูกโลกนี้ไม่มีอะไรแน่นอนหรอกร่างกายนี้ก็ไม่ใช่ของเราถึงเวลาเราก็ต้องคืนเข้าไปชีวิตและวิญญาณเท่านั้นแหละที่เป็นของเราไม่มีอะไรจีรังหรอก ที่แท้สองพ่อลูกนั่งสมาธิจนจิตใจสงบไม่ฟุ้งซ่านปลงตกต่อชีวิตและชะตากรรมเลยไม่ยึดอะไรเป็นแก่นสารอะไรจะเกิดก็ให้มันเกิดอะไรจะดับสูญก็ให้มันดับสูญไปเลยตามเลยไม่แข็งขืนดึงดันใดๆทั้งสิ้นเพราะหมดหนทางทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว เซ็นมอบกิจการเหมืองแร่ให้แล้วยังจะลากตัวไปข่มขืนอีกก็ยอมหรือแม้แต่จะเอาชีวิตก็คงต้องยอมเพราะไม่มีทางขัดขืนใดๆได้เลย ไม่มีหยาดน้ำตาจากหญิงสาวแม้แต่หยดเดียวหล่อนไปกับสุรัตน์แต่โดยดีแม้จะเหม็นเหล้าแทบจะอ้วกก็ทำเหมือนไม่เหม็นอะไร สุรัตน์ประคองรัตติบดีออกมานอกห้องกวาดตามมองหาลิ่วล้อเพราะข้างนอกมืดสลัวมัวซัว ไอ้ยายไอ้นั้นไอ้หอมไอ้แก้วไปไหนหมดเว้ยแม่งทำไมไม่จุดไฟวะ เอตโรเสียงอ้อแอมาแล้วครับ เรียกสี่มาแค่สามเท่านั้นไอ้ยายอัวกับคุณอ้อจะมีความสุขด้วยกันหรือกับพวกคอยอารักขาให้ดีด้วยได้ครับคุณสุรัตน์ทำไมเลือดเสียงเปลี่ยนไปวะยายอ๋อเป็นหวัดครับคุณสุรัตน์ให้พวกผมเฝ้าจะมีความสุขหรือครับมันระแวงนะ ต้องอารักขาอ้วอีจอยลูกสาวไอ้หนานเมืองมันหนีไปได้อ้วหวั่นใจอยู่เหมือนกันเท่านี้แหละ ครับตามสบายเลยเจ้านายขอให้มีความสุขมากๆก็แล้วกัน พวกลือคอยดูแลพ่อเลี้ยงด้วยพรุ่งนี้มีรางวัลโว้ย ครับครับ รัตติบดีชักจะสงสัยทำไมมีชื่อจอยลูกสาวหนานเมืองมาเกี่ยวข้องด้วยและเสียงของไอ้ใหญ่คุ้นหูชอบกล คุณอ้อเราเข้าห้องกันเถอะ สุรัตน์ประคองรัตติบดีเข้ามาในห้องส่วนตัวของตนเองต้องสะดุ้งเฮือกเมื่อเอาคางสัมผัสกับหมัดด้นๆของใครคนหนึ่งเข้าโครมอุ๊ยใครนี่ คนรับรองไม่ใช่หมาแน่ๆปิงรัตติบดีจำเสียงได้หลุดปากออกมาผวาเข้าหาร่างนั้นอย่างลืมตัวและดีใจสุดขีดกลับต้องหยุดเกิกอย่าเข้ามาใกล้เดี๋ยวหมาจะกัดเอาเอ้ย อีกร่างรีบเข้ามาในห้องคุณอ้อผมหนานเมืองเร็วพ่อเลี้ยงรออยู่หนานเมืองเธอเล่นบทอะไรอีกบอกมาตามตรงนะผมไม่มีเวลาอธิบายนะครับเรารีบหนีเร็ว พ่อเลี้ยงรออยู่กับไอ้พุทธและก็พวกเราด้วยพุทธกับพวกเราใช่ครับพวกเราก็คนงานเหมืองไงมาทั้งหมดสิบคนอาก้าครบมือก็ที่เรายึดจากทหารป่าเราสู้กับพวกมันได้สบายแต่ต้องหาชัยภูมิที่ดีตอนนี้พ่อเลี้ยงมอบหน้าที่ผู้นำเด็ดขาดกับปิงครับ หญิงสาวหันไปทางร่างนั้นซึ่งยืนนิ่งในความสลัวในห้องโดยมีร่างของสุรัตน์นอนเหยียดยาวหมดสติอยู่ข้างๆเตียงนอนฉันไม่เข้าใจคุณอ้อครับผมไม่มีเวลาอธิบายปิงหรือใครๆไม่มีเวลาทั้งนั้นเราต้องรีบหนีจากที่นี่แล้วตลบหลังยิงพวกมันไปเถอะครับหนานเมืองฉุดข้อมือในจ้างสาวซึ่งจำต้องเดินเป็นวิ่งตามทว่ากลับเกิดเสียงตรวนกระทบกันเสียงดัง แย่เลยทำไงเสียงตรวนมันดังจะถอดออกก็ไม่ทันเอางี้ปิงเอ็งอุ้มคุณอ้อเร็วเพราะขืนปล่อยคุณอ้อเดินมีหวังพวกมันที่บ้านหลังโน้นได้ยินกลัวมาที่นี่ก็เกมกันแค่นั้นแหละ ผมน่ะเป็นหมาอุ้มใครก็ไม่ได้หรอกชอบตกเวทขี้คนอื่นเขาเท่านั้นพี่หนานเมืองอุ้มเธอ หนานเมืองเกาศีรษะในความมืดเฮ้ยเรื่องนั้นไว้ว่ากันทีหลังโว้ยตอนนี้นาเสียวหน้าขวานสู่อุตส่าห์วางแผนสดิบดีเอ็งจะให้แผนแตกหรือไงวะ ปิงจำใจอุ้มร่างนุ่มนิ่มนั้นอย่างรวดเร็วอุ้มทำไมโยนลงพื้นสิกะเอาตรงศีรษะให้ฟาดกับตอไม้ยิ่งดี มัวแต่ตั้งแง่ตั้งงอนใส่กันนั่นแหละตามมาเร็ว หัวหน้าคนงานซึ่งมือซ้ายถืออาก้าเดินเป็นวิ่งไปยังห้องที่คุมขังณที่นั้น พ่อเลี้ยงทองแดงเป็นอิสระเพราะพุทธเตรียมเครื่องมืองัดห่วงเหล็กและงัดออกเรียบร้อยส่วนคนงานสิบคนกระจายกันล้อมบ้านหลังนั้นไว้ ลิ้วล้อของสุรินทร์หมอบเรียบทั้งสี่คนอยู่ที่ระเบียงพอนั่งกรึบกันเลยถูกเคาะหัวรวดเดียวล้มทั้งสี่คน ปิงครับพ่อเลี้ยงทองแดงผวาเข้าไปจับแขนเจ้าหนุ่มซึ่งอุ้มลูกสาวตนเองมาลูกอ้อปิงหนานเมืองพุทธกับคนงานของเรามาช่วยแล้วอ้องงเต็มทีค่ะคุณพ่อไว้ไปพูดกันทีหลังปิงหนานเมืองถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องแตกหักกับมันครับหนานเมืองรับอย่างแข็งขันแต่ฉันไม่อยากให้มือพวกเราเปื้อนเลือดอีกอยากให้ธรรมชาติลงโทษพวกมันแบบที่เราทำกับทหารป่าปิงเธอพอจะได้ครับพุทธพุทธเดินเข้ามาชิดปิง เอ็งเอาไงว่ามาเลยเอ็งรู้จักน้ำตกตาดเหมยไหมห่างจากที่นี่เราๆสามกิโลไปทางตะวันออกของดอยปิ่นแก้ว รู้ข้าเคยไปมาสองสามครั้งเอ็งจะให้ข้าล่อพวกมันไปให้สังหารที่นั่นใช่ไหมใช่แต่เอ็งจำไว้อย่างเวลาใกล้จะถึงตัวน้ำตกเอ็งอย่าลุยน้ำห้วยเป็นอันขาดนะหาเอ็งฝังกับระเบิดไว้ใต้น้ำเหรอใช่เอ็งระวังให้ดีก็แล้วกันเดี๋ยวก่อนจะให้ข้าล่อพวกมันไปเวลาไหนนัดมาให้แม่นมั่นสิ พ่อครัวร่างเตี้ยถามเพราะเคยทำงานแบบนี้กับปิงมาแล้วเวลานัดเป็นสิ่งจำเป็นอย่างยิ่ง ฟังนะพุทธไอ้สุรัตน์จะฟื้นก็คงตอนดึกจากนั้นพวกมันจะชุลมุนวุ่นวายอย่างหนักเอ็งซุ่มดูให้ดีก็แล้วกันพอสว่างหรือใกล้สว่างพวกมันจะต้องยกขบวนไปถล่มเหมืองโน้น หรือออกติดตามตัวพ่อเลี้ยงกับคุณอ้อเอ็งทำยังไงก็ได้ล่อพวกมันไปที่น้ำตกตาดเหมยจากนั้นเป็นหน้าที่ของข้าเข้าใจนะเออเอ็งรีบพาคุณอ้อไปเหอะอุ้มดีๆนะโว้ยขืนปล่อยมือขัดตามไปบั่นคอเอ็งที่บ้านไอ้ปิงเอานี่คีมล็อกใช้งัดห่วงเหล็ก กลายเป็นหนานเมืองรีบรับเอาเพราะปิงมือไม่ว่าง